ตอนนี้เรียกว่าปฏิบัติการเชิงรุกให้วัคซีนกลุ่มเป้าหมายก่อนสิ้นปีไม่น้อยกว่า สอง ล้านโดสค่ะ
ครับ
นะคะ ตอนนี้ทางคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลบอกว่าถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเราจะเริ่มทรงตัว
ครับ
ผู้ติดเชื้อใหม่ก็อยู่ในระดับต่ำต่อเนื่อง แต่การที่ต่างประเทศมีพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นสิงคโปร์ฮ่องกง
อืม
แล้วก็บางประเทศในยุโรป ซึ่งพบการระบาดของสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี มากขึ้น
ครับ
รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะยังคงเห็นความสำคัญอยู่นะคะ เพราะว่าสายพันธุ์ใหม่ก็มานะคะ หลายคนก็เป็นห่วง รัฐบาลยิ่งเป็นห่วงนะคะ ที่สำคัญคือให้ความสำคัญกับนโยบายเร่งให้วัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน เพื่อลดการป่วยหนักและเสียชีวิตค่ะ ล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านก็มอบนโยบายให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม
ครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ หรือว่าสสจดำเนินการภายใต้โครงการรวมพลังอสมส่งต่อภูมิคุ้มกันป้องกัน หกศูนย์แปด ให้ปลอดภัย
ครับ
นะคะ อย่างที่เรานำเสนอข่าวกันไปตลอดเลย จะให้พี่ๆอสมค่ะ เป็นแกนนำในการค้นหากลุ่มเป้าหมายในชุมชน ให้ไปฉีดวัคซีน
ครับ
ตอนนี้นะคะ จนถึงเรียกว่าก่อนสิ้นปีเนี่ยอย่างน้อย สอง ล้านโดส แล้วก็ขอให้อสมทุกคนค่ะ ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นอย่างน้อย หนึ่ง เข็มเพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
แล้วก็ในช่วงเดือนนี้เดือนหน้าจะมีประเพณีทอดกฐินทั่วประเทศด้วยคนก็จะรวมตัวกันเยอะนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นห่วงนะคะ ในการรวมตัวกันก็อยากจะให้ดูแลตัวเองนะคะ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าต้องไปสัมผัสจุดไหนที่ต้องใช้ร่วมกันต่างๆก็หลีกเลี่ยงนะคะ
ครับ
หรือว่าล้างมือนะคะ สังเกตตัวเองด้วยนะคะถ้าไปงานกฐินกลับมาแล้วนะคะ
ครับ
มีอาการไม่ปกติยังไง มีความเสี่ยงนะคะ ตรวจคัดกรองด้วย เอ ที เค อย่างน้อยๆนะคะ ผู้สูงอายุกลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะ คนท้องผู้ป่วยเรื้อรัง คนที่มีโรคประจำตัว ขอให้ดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็พอกลับถึงบ้านอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ หลายท่านทำอยู่แล้วนะน้องต้น
อืม ใช่ครับ
ก็ดูแลกันต่อไปค่ะ